สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสมารีวิว กล่องดินสอนะคะ Sanrio เป็นกระเป๋าดินสอพลาสติกใสๆแบบนี้นะคะ เป็นลาย My Melody น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนคือเบสเนี่ยเห็นแวบแรกก็ รู้สึกชอบ รู้สึกว่าทำไมมันดูใสๆดูน่ารักน่ารักดีนะคะ ก็เลยหยิบมา ซึ่งราคามันเนี่ยอาจจะดูมองด้วยตาเปล่า 20 บาท 40 บาทหรือเปล่าความจริงไม่ใช่นะคะทุกคน ราคาของมันเนี่ยแพงมาก แอบแพงเมื่อเทียบกับตัวลักษณะกระเป๋า แล้วตัวนี้ก็ 295 บาทค่ะ จากช็อป Sanrio ที่ Central Westgate นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ากระเป๋าดินสอราคาเกือบ 300 ที่ดูบางๆแบบนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ขั้นแรกเดี๋ยวเบสขออนุญาตแกะตรงซิปให้ดูก่อนแล้วกันว่าซิปเขาเนี่ยเป็นยังไงนะ เพราะว่าเหมือนมันจะมีเหมือน กระดาษห่ออยู่นะคะ อ๋อ เป็นซิปเป็นอะคริลิก ธรรมดาเลยนะ เป็นหัวใจธรรมดาเลย My Melody เป็นหัวใจธรรมดาเลยนะคะ ไม่มีลายไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ จริงๆ บ้านใครมีเรซินเนี่ยสามารถตกแต่งได้ด้วย ซึ่งบ้านเมย์ก็มีเรซินเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองทำดูนะคะ แล้วก็วัสดุของเขาก็เป็นพลาสติกใสข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ธรรมดาเลย มีซิปแบบนี้ ทีนี้ค่ะสิ่งที่ทุกๆคนอยากจะรู้เนี่ยก็คือนอกจากความน่ารักของเขาแล้วเนี่ยความจุของเขาเนี่ยเป็นยังไงใช่ป่ะว่าแบบเราจะสามารถใส่อะไรลงไปได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเบสจะมา test ให้ดูกันสำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่ว่าเอ้ย เดินผ่านช็อป Sanrio เนี่ยจะซื้อดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเบสขออนุญาตเทียบกับตัวกล่องดินสอของมูจิตัวนี้แล้วกันนะคะ เป็นตัวที่เบสใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนาะก็จะเป็นทรงกระบอกแบบนี้ค่ะ ความจุของเขาเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะประมาณ กี่แท่งเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 แท่งกับ liquid ยางลบนะคะ เรามาดูกันว่าสามารถใส่เจ้าตัวนี้ได้ไหมแล้วความจุเนี่ยเท่ากันไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยกล่องมูจิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบแน่นนะเบย์คิดว่าไม่น่าใส่อะไรเพิ่มได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ11 แท่งนะคะ ลองใส่ดูกัน ชึบ3แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ้าวมี12แท่งเหรออ่ะ ไม่เบสว่าได้นะ แล้วก็ตัว liquid นะคะ แล้วก็ลองดูยางลบอีกสักอันหนึ่งยางลบก้อน ก็สามารถใส่ได้นะ แล้วก็สามารถรูดได้ด้วยอ้อความจริงแล้วเนี่ยความจุเนี่ยเบสว่าเขาจะจุมากกว่ากล่องดินสอมูจิจิดหนึ่งอาจจะอะมากกว่ากันสักสองแท่งได้นะคะ เดี๋ยวเบสลองใส่ตัวยางลบไปเพิ่มหน่อย ยางลบ ดินสอไม้ใส่ได้ไหม ดินสอไม้ได้หนึ่งแท่ง ดินสอไม้ได้ สองแท่ง ดินสอไม้ได้สามแท่งนะคะ ยังจบได้แล้ว น่าจะหมดแล้ว เพราะว่าหัวจะเลยมาหน่อยนึงก็คือความจุของเขาเนี่ยก็จะมีความจุมากกว่ากล่องดินสอมูจินิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ มากกว่ากันสักที่เบสกะด้วยสายตาประมาณ 3-4 แท่งโดยประมาณนะคะ ก็คือถ้าหากว่าใครใส่ไม้บรรทัดใส่อะไรไปเพิ่มเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณนี้เนาะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 15 แท่งด้วยกันค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจถามว่าแนะนำให้ซื้อไหม เหมาะสำหรับคนที่ยังใช้ iPad เรียนนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้กล่องดินสอเนี่ยเป็นหลัก แล้วรู้สึกว่าต้องการจะพกดินสอไปไหนสักนิดนึง พกไปไม่เยอะอะพกไปพอได้ใช้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้เบนว่าก็เหมาะดีนะ เพราะว่าราคามันเนี่ยอาจจะดูไม่แพงเกินไปแล้วก็แต่ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเบสว่ามันบางพกพาสะดวกน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถพกแบบใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ พกพาไปบางๆแบบนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ ก็มันก็มีหลายลายนะที่เบสเห็นมีทั้ง My Melody มีทั้งKitty Cinnamon ปอมปอมนะคะ เท่าที่เห็นเท่าที่จำได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน Little Twin Star เนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ก็ไปดูได้สำหรับคลิปนี้ค่ะ เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขออภัยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย